สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงน้ำเขียวนะครับ เนื่องจากมีนะฮะเพื่อนเพื่อนเราถามเข้ามานะ น้ำเขียวหาได้จากที่ไหนนะครับ ใช้การ หนึ่ง เค ประมาณ สองแสน นะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับน้ำเขียวแล้วกัน รายละเอียดก็เข้าไปดูกันในคลิปนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้นะ อีเวนต์ก็คือเป็น พี เค วี เค นะครับ อืม อ่า ถ้าผม อ่า เรามาพูดเกี่ยวกับคะแนนก่อนเนาะ เท่าที่ผมดูเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้นะ ผมมีโอกาสชนะ เค วี เค สูงมากนะครับ อันนี้มันเป็นลุ่มน้ำนายนะ มันจะมีแค่สองค่ายนะครับ ค่ายน้ำกับค่ายไฟเนาะ เพราะฉะนั้นผมปกติเลยอ่ะ ผมจะ อ่า ผมเล่นมา เค วี เค นี้เป็น เค วี เค ที่แปดนะครับ ผมเดาเนี่ยไม่เคยผิดเลยนะฮะ ผมดูจาก พี เค วี เค เนี่ยก็รู้แล้วว่าจะชนะหรือแพ้นะครับ ก็ดูจากทรงเนี่ยคือน่าจะชนะ อ่า วิธีการก็คือให้ดูคะแนนตอน อ่า ปั๊มทหารนะครับ หรือช่วงที่สองอ่ะ ปั๊มทหารมันบอกบ่งบอกอะไรนะครับ บ่งบอกถึง เอ่อ ความสามารถในการเติมพูดง่ายๆเลยนะครับ ถ้ามีวาหรือคนเติมเยอะมันก็จะดันได้สูงกว่าปกตินะครับ อ่า ประมาณนั้นเลยนะฮะ ง่ายๆ ผมดูแค่นี้นะครับ แล้วความ active ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ active ไงก็สู้พลังเงินไม่ได้ผมบอกเลยนะครับ ถึงคุณจะตีเถื่อนให้ตายนะครับ หรือคุณจะตีป้อมให้มือแหกนะครับ คุณก็สู้พลังปั๊มด้วยเงินไม่ได้นะครับ ปั๊มทหารนะครับ ด้วยเงินไม่ได้นะครับ ทีนี้มาถึง คำถามในช่องนะครับ เกี่ยวกับน้ำเขียวหรือคะแนน action ตัวนี้นะครับ ใครยังไม่รู้นะ น้ำเขียวนี้ก็คืออันนี้นะครับ เขาถามประมาณว่าหาได้จากที่ไหน แล้วเขาใช้กัน หนึ่ง เค วี เค สองร้อย เค ผมจะบอกได้เลยนะ ไม่มีใครใช้ติดต่อกัน คุณคุณจำนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มีการดองหมด ไม่ว่าจะเร่ง ถ้าคุณไม่ใช่สายเติมนะ ผมพูดก่อนนะ นะฮะ สายเติมก็แยกไป ผมเป็นสายเติมน้อย นั้นผมจะพูดในฐานะแบบพวก อ่า ไม่ค่อยเติมหรือเติมน้อยนะครับ เออ เรทก็ อ่า สามร้อยบาทต่อเดือน อะไรประมาณนี้ สิบบาทต่อวัน อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า เรทประมาณนี้ ก็โอเค น้ำเขียวได้จากไหนบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ตรงนี้ไง ทุกอาทิตย์นะครับ นะครับ น้ำเขียวได้จากตรงนี้ ทุกอาทิตย์นะครับ เนี่ยผมตอบคำถามคุณได้ยังนะครับ น้ำเขียวได้จากตรงไหนบ้าง ก็ได้จากตรงนี้ครับ อ่า แล้วก็ได้จากไหนบ้างนะครับ ในการตีป้อมนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ได้เหมือนกัน แต่มันจะเป็นการสุ่มนะครับ ได้เหมือนกัน <coughs> อ่า เห็นไหม ได้น้ำเขียวแล้ว สองก็คือ ได้จากตรงนี้นะครับ น้ำเขียวได้จากตรงนี้ แต่ตรงนี้มันมี limit ผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับ มันเป็นอัปเดต patch ขึ้นมาใช่ไหมเราก็จะมีตรงนี้ มันจะได้ กี่พันหน่วยเนี่ยแหละ แล้วมันจะไม่ได้อีกแล้วนะครับ แต่ไอการระดมป้อมอะที่เราเข้าร่วมเนี่ย มันจะยังคงได้อยู่เรื่อยๆนะครับ แต่เป็นการสุ่มนะครับ อ่าซึ่งการได้มาน้ำเขียวจะมีประมาณนี้ แล้วก็กิจกรรมบางกิจกรรมก็จะให้น้ำเขียวด้วย ผมยกตัวอย่างเช่นนี้นะครับ นี่ให้น้ำเขียวนะครับ ใช้ เหรียญนี้ซื้อน้ำเขียวเอานะครับ น้ำเขียวเนี่ยไม่ต่างอะไรกับเพชรครับ คือมันได้มาค่อนข้างยากนะครับ เออได้มาค่อนข้างยากเผลอๆจะได้ยากกว่าเพชร เพราะว่าเพชรเรายังมาขุดได้นะครับ แต่น้ำเขียวเนี่ยมี limit ในการซื้อในการได้นะครับ ระดมป้อมในการระดมป้อมเนี่ยเราใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบ แต้ม point นะ AP point อ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ มันใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบ จะเห็นได้ว่ามันใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แต่เวลาเราได้เราได้ขวดแค่ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นมันมันถือว่าไม่ได้ ทีนี้เขาทำยังไงกันนะครับ เขาก็ดองไงครับคำว่าดองเนี่ยใช้ได้กับทุกสิ่งนะครับ ไม่ว่าจะดองเพชรนะครับ ดองเร่งนะครับ ดองเร่งก็คืออันนี้นะดองเร่งนะครับ อ่า ดองกล่องซับพวกนี้นะครับ ดองนะครับ การดองก็คืออะไรครับ พูดง่ายๆคือการไม่ใช้นะครับ คำถามก็คือ อ้าว คนอื่นใช้ สองร้อยเค มี สองร้อยเค นะครับ ทำไมคุณไม่มีนะครับ คุณต้องกลับมาดูที่ตัวเอง เพราะว่าการได้มาซึ่งน้ำยา AP อ่ะ มันจะได้เท่าๆกันนะครับ แต่ อ่า ส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าได้เท่าๆกัน เพราะว่าผมก็ไม่ได้ได้มากกว่าคุณถูกไหม อ่า เพราะตรงนี้คุณก็ได้ซื้อ ผมก็ได้ซื้อเหมือนกันนะครับ การระดมป้อมนะครับ ผมก็ใช้แค่ AP รายวันในการระดมป้อม ผมก็ได้แค่เท่าที่มันได้นะครับ ส่วนตรงนี้มันก็จะมี limit ต่ออาทิตย์มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะหนึ่งอาทิตย์เนี่ย มันจะเป็น limit นะครับ ซึ่งผมจำตัวเลขไม่ได้ว่า กี่พันนะครับ เออ ใคร รู้หรือทราบหรือจำได้อะเม้นใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ เป็นการแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆนะครับ ว่ามัน limit แบบ หนึ่ง week อะ เออ มัน limit ไว้ที่คะแนน AP เท่าไหร่นะครับ ที่จะได้มาจากกับอ่ากล่องสมพันธ์นะครับ อ่า แล้วก็เหรียญตรงนี้คุณก็เอามาซื้อไง นะครับ ซึ่งมันได้เหมือนกันหมดนะครับ อ่า กิจกรรมผมไม่ได้บอกว่าเฉพาะกิจกรรมนี้นะ มันก็มีบางกิจกรรมที่ที่ให้น้ำยาเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้ วันนี้มันมีเท่านี้อยู่นะครับ อืม มันมีเท่านี้อยู่ เพราะฉะนั้นผมก็ยกตัวอย่างได้เท่านี้นะครับ ซึ่งกิจกรรมคุณจะเติมไม่เติม มันไม่เกี่ยวนะ แค่คุณทำกิจกรรมคุณก็จะได้น้ำเขียวแล้วนะครับ อันนี้ที่ผมเปิดไปเปิดมาเนี่ยผมเปิดหานะ ไม่ใช่อะไรนะ เผื่อผมพลาดนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ อย่างที่ผมบอกนะ ไม่มีใครหรอกใช้ AP แบบฟุ่มเฟือยอะ แล้วจะมีใช้แบบตลอดไม่มีวันหมดไม่มีนะครับ ไม่ต่างอะไรกับเพชร ไม่ต่าง คือของที่ต้องดองนั่นเองนะครับ อืม เพราะฉะนั้น คำตอบก็คือเขาซื้ออย่างที่ผม ที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะ การได้มาซึ่งน้ำยา AP นะครับ แล้วก็ไม่ใช้แค่นั้นเอง ในการทำรายวันเนี่ย คุณใช้แค่ AP รายวันนะครับ ในการตีโจรน่ะ ถ้าคุณคิดจะไปทำคะแนนเกียรติยศเพื่อล่า top สิบ ใน เค เค ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเข้าไปแนะนำนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปแนะนำ ตอนแรกอะผมจะทำคลิปแบบ อืม ยังไงอะเป็นคลิปเดียวกันไปเลยนะครับสำหรับน้ำยาเขียว แต่เออ ผมทำแยกแล้วกันนะครับ เออทำแยกแล้วกัน เดี๋ยวคะแนนเกียรติยศเดี๋ยวเข้าไปแนะนำอีกที ผมอะเข้าใจว่าผมอะเคยพูดเกี่ยวกับคะแนนเกียรติยศไปแล้ว แล้วแนะนำการทำคะแนนเกียรติยศไปแล้วนะ มีคนถามเข้ามาในช่องเหมือนกัน ว่า อ่าจะแข่งคะแนนเกียรติยศอะทำยังไงนะครับ อืม ซึ่งผมเคยแข่งไปหนึ่งรอบนะครับ อ่าในการเล่นของผมมาเนี่ย แปด เค เค ผมเคยแข่งแค่รอบเดียวนะ นะครับ พอรอบอื่นแข่งไปก็ไม่ชนะ ผมดูมองเกมแล้วนะครับ ทีนี้คำแนะนำนะครับในการดอง AP รายวัน เออไม่ใช่ AP รายวัน ดองน้ำยาเขียวเนี่ยทำยังไงนะครับ ปกติอะ AP อะมันจะมี ห้าร้อยเนาะให้เรากดอะ คือคะแนน action ที่มันเพิ่มพูนขึ้นมาตามเวลาที่มันบอกไว้นะครับ เราก็จะมี ห้าร้อยเนาะ มันจะมี ห้าร้อย นะครับ ผมพอดีผมกดใช้ไปแล้ว อ่า อันนี้ อันนี้นะครับ ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย หน่วยนะครับ ผมกดไปแล้วไง อันนี้จะมีให้ทุกวันนะครับ ผมจะใช้แค่นั้น อันนี้เราเรียกว่าคะแนน AP รายวันนะครับ ผมจะไม่กดขวดเลยนะครับ ไม่กดขวดเลยนะครับ และกดเมื่อไหร่นะครับ ขวดนะครับ หนึ่งนะครับ คือไม่มีเวลาเล่นแล้วกิจเจ็ดเพชร อ่า เจ็ดพัน เพชรมันมา กิจเจ็ดพันเพชร เจ็ดพัน เพชรก็คือ สามสิบห้า หัวทองนะ ถ้าใครนึกออกนะ ก็คือตีคนเถื่อนเพื่อเอาของไปกด อ่าทำกิจกรรมให้เลเวลมันมันได้ของขึ้นมานะครับ อ่า นั้นก็บางครั้งก็จำเป็น เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเล่น ส่วนคนมีเวลาเล่นบางคนนะครับ เขาแทบไม่ต้องใช้ AP กดขวดเลยใช้ AP รายวัน แล้วก็มากดรับอ่าซับอย่างนี้เอานะครับ ก็จะได้ทำกิจ เจ็ดพัน เพชรผ่านกันนะครับ สองก็คือคาลวก โดยส่วนใหญ่คาลวกนะ ผมจะใช้ AP รายวันในการตีคาลวกนะครับ ผมจะไม่ค่อยกดขวดนะฮะ อ่าสามนะครับ ที่เราจะใช้อีกเวนึงก็คือกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยที่มันเอ้ยอีกนิดนึงมันจะได้แล้วอย่างเงี้ยครับ สี่นะครับ ก็เช่น พี เค วี เค ติดกิจตีโจรนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่หนึ่งเนาะกิจตีโจรนะครับ ผมอ่ะก็กดของเอาไปแล้ว ปกติอ่ะผมจะตั้ง target อย่างนี้ผมไม่ค่อยมีเวลา on เพราะฉะนั้นผมจะตั้ง target ก็คือตีให้ได้หนึ่งร้อยกล่องนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยกล่องแล้วผมจะหยุดละ เพราะว่า อ่าผมมีน้ำยาก็จริงแต่ผมไม่มีเวลาเล่นนะครับผมก็เลยเอาตั้ง target ไว้ที่หนึ่งร้อยกล่องนะครับประมาณนั้นนะครับแต่ก่อนอาจจะเป็นสองร้อย สามร้อยกล่องซึ่งใครตีโจรแบบหนักๆนะครับตีโจรแบบเป็นวันเป็นคืนอย่างเงี้ยแล้วใช้ A ผ่าน AP คุณไม่ต้องถามหา AP ที่จะไปปั้น ไปปั๊มคะแนนเกียรติยศเลยนะครับเพราะคุณเอามาตีโจรหมดแล้วนะครับแล้วคุณจะเอาจะเอา AP ที่ไหนไปตีในคะแนนเกียรติยศเพราะฉะนั้นใครที่จะแข่งคะแนนเกียรติยศใน เค วี เค ผมแนะนำว่าคุณก็ไม่ต้องตีโจรแค่นั้นนะใช้ AP รายวันในการตีโจรแค่นั้นเลยนะฮะ ไม่ต้องไปอะไรมากมายตรงนี้นะครับไม่ต้องไปยึดติดมากมายนะครับ อืม แต่รอบนี้ผมก็ทำมาหนึ่งร้อยกล่องเนาะแล้วก็ แล้วก็อันนี้มาถึงตีป้อมนะครับตอนปั๊มคะแนนอาหารผมช่วยเขาไปนิดนึงนะครับเพราะว่า เนี่ยผมช่วยเขาไปเพราะว่า อืมสักหน่อยอยากมีส่วนร่วมก็เลยกดกดเร่งไปนะครับ อืมเพราะว่ามันมีหลายกิจกรรมขึ้นมาผมก็เลยกดกดไปนะฮะ แล้วก็ เออน่าจะหมดแล้วนะครับ เท่าที่ผมจำได้น่าจะหมดแล้วประเด็นก็คือว่า มันเป็นการดองครับเหมือนการดองเร่งเช่นนะครับ บางคนนะครับดองเร่งเพื่อมาแข่งกิจนี้นะครับเร่งความเร็วนะครับแล้วก็เขาเรียกว่ากิจยี่สิบหัวทองนะซึ่งผมเคยแนะนำไปแล้วเนาะกิจยี่สิบหัวทองดองเร่งเพื่อมาแข่งกิจนี้นะครับสองดองเล่นดองเร่งเพื่อไปแข่ง เอ็ม จี แต่ เอ็ม จี ผมไม่ได้แนะนำให้ใช้เร่งเนาะผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ อ่ามาแข่งยี่สิบหัวทองหรือใครแบบโหดจัดๆเลยเขาจะดองเร่งเพื่อไปแข่งบ้านตำนานนะครับซึ่งการดองมันไม่ใช่ คุณจะใช้ทุกกิจกรรมแล้วคุณจะไปมีเร่งไปแข่งบ้านตำนานมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในการดองเร่งก็คือคุณจะไม่ได้แข่งไอ้ยี่สิบหัวทองนี้แบบ ไม่ได้กดเร่งเลยอะไม่ได้ใช้เร่งเลยอะเราก็ดองเร่งนะครับหรือเก็บสะสมเร่งเพื่อไปแข่ง กิจบ้านตำนานนะครับประมาณนั้นนะครับ AP รายวัน AP ขวด <laughs> พูดติดเลยครับ ขวด AP พวกนี้นะครับ เราก็ใช้วิธีเดียวกับการดองเร่งไปแข่งบ้านตำนานเหมือนกันถ้าเราคิดจะแข่ง คะแนนเกียรติยศก็คือเราจะไม่ใช้นะครับเราจะไม่ใช้ไง สมมติสมมติคุณบอกว่าเมื่อกี้คนที่ถามนะผมอ้างอิงถึงคนที่ถามนะเขาบอกว่า หนึ่ง เค วี เค ใช้ สองร้อย เค นะครับ สองร้อย เค มันเยอะขนาดไหนนะครับก็เนี่ย สองร้อย เค นะครับ สองพัน กว่าขวดใช่ไหมเติมศูนย์ไปอีกสองตัว นะครับ อ่าเนี่ย สองร้อย เค นะครับเนี่ยคือแค่เนี้ยผมมา สองร้อย เค นะครับบวกกันเนี่ยผมน่าจะมี สี่ร้อย เค หรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะครับแต่เนี้ย สองร้อย เค แน่นอน ทำไมผมถึงมีก็ผมไม่ใช้เออผมไม่ใช้ผมก็เลยมีนะครับถามว่าผมไม่ใช้มากี่ เค วี เค น่าจะไม่ต่ำกว่า สอง เค วี เค นะครับน่าจะไม่ต่ำกว่า สอง เค วี เค หมายความว่าอะไรครับ ไม่ต่ำกว่าครึ่งปีที่ผมดองดองมาอ่าไม่ต่ำกว่าครึ่งปีที่ผมดองมานะฮะ คำตอบก็คือไม่มีใครนะครับใช้ AP แบบ ฟุ่มเฟือยแล้วจะมีไปแข่งคะแนนเกียรติยศแน่นอนนะครับ เขาดองกันทั้งนั้นนะครับ แล้วเขาไม่ได้แข่งทุก เค วี เค นะครับ เขาจะดองจน มี AP ที่ ปริมาณที่เหมาะสมถามว่าปริมาณที่เท่าไหร่ ผมตอบไม่ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคู่แข่งเราโหดขนาดไหน อ่าเราไม่รู้ว่าคู่แข่งเราโหดขนาดไหน เพราะฉะนั้น เราควรจะดูที่ week สุดท้ายแล้วเราค่อยปั๊ม week สุดท้าย ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปพูดในตอนผมเข้า เค วี เค แล้วกันนะครับ เกี่ยวกับคะแนนเกียรติยศนะครับ อ่าอย่างผมมีเท่านี้ใช่ไหม ถ้าผมดูทรงแล้ว เฮ้ย มีสิทธิ์ติด top สิบว่ะ ผมก็จะใช้ AP พวกเนี้ยปั๊มคะแนนเกียรติยศขึ้นมานะครับ ผมไม่บ้าจี้ในการทำ พวกนี้นะครับ โดยใช้ AP ผมไม่ได้บ้าจี้ ผมจะทำไม่ให้น่าเกลียดเกินไป เช่นนะครับ กล่องตีโจรนะผมจะทำประมาณร้อยกล่องนะครับ เนื่องด้วยเวลาด้วย แต่แต่ก่อนนะผมทำประมาณ สองสามร้อย กล่องนะครับ แต่ อ่าเดี๋ยวนี้ผมทำแค่ร้อยกล่องพอแล้วนะเวลาไม่มีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไอ้ค่ายโจรเนี่ยผมก็จะระดมนะครับ โดยผมจะใช้บ้านฟาร์มระดมด้วยอย่างที่คุณเห็นเนี่ย นะฮะผมก็ใช้บ้านฟาร์มระดมก็คือสามหลักเนี่ยระดมนะครับ อันนี้ผมมาอัดคลิปก็เลยหยุดระดมไปนะฮะ อ่าก็ระดมไปเรื่อยๆ จนถึงเวลาที่ผมต้องนอน ผมก็เลิกนะครับ แต่โดยปกติจะ ได้ สี่สิบ ป้อมอยู่แล้วนะครับ แต่อันเนี้ยผมตั้งใจว่า ผมตั้งใจว่านะครับ จะระดมนะครับ จนได้กิจนี้เลยนะครับ ซึ่งเหลือเวลาวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ จนได้กิจนี้เลยดูอยู่ที่เวลาแล้วนะ ผมก็ไม่ชัวร์ว่าจะทำถึงหรือเปล่า แต่อีก แปดสิบ ป้อม อืม คิดว่าน่าจะถึงนะครับ อ่า ทีนี้ คำแนะนำของผมก็คือ ดองครับ แค่นั้นเองนะ ไม่ต้องไปเป็นพระเอกอะไรนะครับ อืม เอาแค่ เออเรามีส่วนร่วมอ่ะ อืม มันไม่ได้ อะไรขนาดนั้นนะสำหรับผมมองนะครับ อืม เพราะว่าสุดท้ายคุณจะใช้ AP มหาศาลยังไงนะครับ คุณจะแพ้ คะแนนตอนปั๊มทหารแน่นอน ผม confirm นะครับ คะแนนตอนปั๊มทหารแน่นอน AP นะครับ ที่วัดจากความ active นะครับ สู้เร่งทหารไม่ได้ อันนี้จากประสบการณ์ผมนะ คนอื่นอาจจะเจอแบบอื่นนะครับ แต่จากประสบการณ์ผมนะครับ เขาจะชิงกันที่วันช่วงที่สองนะครับ เป็นช่วงการ train ทหาร ซึ่งไม่เกี่ยวกับ AP เลยนะครับ อ่า ผมคิด ผมคิดอย่างนี้นะ เออ คนอื่นอาจจะคิดที่แตกต่างนะ แชร์กันได้เลยนะฮะ แชร์ข้างล่างได้เลยนะครับ อืมสำหรับวันนี้ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะ ผมก็ตอบคำถามไปแล้ว AP ได้จากไหนนะครับ แล้วทำยังไงเราถึงจะมี AP ใช้ในการแข่ง อ่าทำคะแนนเกียรติยศนะครับ ก็คือดองนั่นเองนะ ไม่ต่างอะไรจากเร่งนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ อ่าผมก็จะทำคลิปเอ่อ พี เค วี เค อยู่นะ ก็คือเนี่ยผมดอง ไม่ใช่ดองดิผมขุดเนาะเพราะว่าได้ได้เยอะกว่า เค เค อื่นนะ เพราะว่า อย่างที่ผมเคยบอกเนาะรัฐบาลใหม่เขาเข้ามานะแล้วก็ค่อนข้างดีเลย นะบริหารค่อนข้างดีเลยนะครับคะแนนก็ดูน่าจะเป็นระดับหนึ่งแล้วแหละไม่น่าจะผิด นะครับ แล้วก็ เติมค่อนข้างเยอะด้วยฮะเติมค่อนข้างเยอะเลยนะครับคนเติมค่อนข้างเยอะ แต่ไม่ได้กล่องทองเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ว่าการเติมมันเยอะกว่าเดิมนะครับตอนที่เป็น Dead Kingdom เนี่ยแทบไม่มีคนเติมเลยนะครับ แล้วก็อะไรอีกอะอืม เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเขาพัก เค เค เนี่ยหลายรอบมากเลยคือไม่ register หรือไม่ลงทะเบียนนะหลายรอบมากเลยนะครับจนมาถึงรอบนี้นะเพราะว่าเขารอลุ่มน้ำนายนะ อืมเพราะว่าเหมือนกับอ่าเขาเพิ่งย้ายเข้ามากันนะครับรัฐบาลใหม่เขาก็เลยขอเวลาฟื้นตัวอะไรแต่ดูจากการปั๊มแล้วเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะครับ <laughs> ไม่ธรรมดาเลย ฮะสำหรับวันนี้แค่นี้ครับ <laughs> อีกรอบหนึ่งเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ